นี่คือการอัปเกรดคุณภาพเสียงให้กับเจ้าของหนังสือเล่มนี้ครับ คิดนอกกรอบคุณดิว วีรวัฒน์ด้วยลำโพงรุ่นพิเศษของ Alpine ที่ดอกยกตัวด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า สวัสดีครับผม ผมป๊อปจาก Humming Car Studio นะครับ คลิปนี้พาชมการอัปเกรดระบบเสียงใน Vellfire ของคุณดิว วีรวัฒน์เจ้าของหนังสือคิดนอกกรอบคันนี้ครับ ผมบอกเลยครับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่คุณดิวได้มาทำที่เราครับ แต่คันนี้พิเศษตรงนี้นะ สังเกตไหม ป้ายทะเบียนยังไม่มี เพราะนี่คือคอนเซปต์ของการที่เราสามารถที่จะอัปเกรดชุดเครื่องเสียงแบบใหญ่มากๆนะครับลำโพงหน้าลำโพงหลัง ดี เอส พี Amp Sub Box และแดมทั้งหมดทั้งพื้นเนี่ยเสร็จก่อนส่งมอบรถครับ เพราะว่านี่คือคอนเซปต์ของการที่ลูกค้าเนี่ยซื้อรถที่ car loft auto import อยู่ในพื้นที่เดียวกับเรานะครับรถมาถึงเนี่ยครับติดฟิล์มก่อน แล้วมาติดเครื่องเสียงทั้งหมดชุดใหญ่แบบนี้ เดี๋ยวจากเราเนี่ยจะไป พี ดี ไอ เช็ดขัดเคลือบต่างๆ และเตรียมส่งมอบนั่นหมายความว่าวันฤกษ์ดีของคุณเนี่ยรถทุกอย่างจะพร้อมใช้งานทันทีไม่ต้องแบบเสียเวลาออกไปติดที่นั่นที่นี่ที แต่ทุกอย่างสามารถพร้อมเสร็จในคอนเซปต์นี้ ซึ่งที่นี่สามารถทำได้ที่เดียวครับ ตรงนี้คือเซตเครื่องเสียงที่ติดตั้งลงไปครับ ถือว่าเป็นเซตใหญ่ติดติดตั้งแบบสวยงามเข้ารูป แต่ดอกไฮไลท์คือเซตนี้ครับ อันนี้เรียกว่าเป็นเหมือนของแต่งรถที่คุณภาพเสียงดีมากๆของ Alpine ครับ ที่เป็นดอกลำโพงแบบ lift up ยกตัวได้ยุบตัวเองได้สวยหรูยังไงผมพาชมครับ จากชุดเครื่องเสียงชุดใหญ่เมื่อกี้ครับ ทั้งหมดจะดูเข้ารูปหมดยกเว้นสิ่งนี้ครับ อันนี้คือดอกไฮไลท์เลยที่แบบคุณดิวอยากได้ครับ เพราะว่ามันมีความสวยหรูแตกต่างจากการเปลี่ยนลำโพงอื่นๆโดยปกติแล้วถ้าเกิดเราเปลี่ยนลำโพงครับแบบ standard นะ เราต้องใส่ลงในพื้นที่เดิมแล้วแผงก็ปิดลงไปไม่เห็นถูกไหมครับ แต่ Alpine Design นี้แบบเหมือนชุดแต่งแต่ว่ามีเสียงดีนะครับ อันนี้คือดอกที่เขาเรียกว่า lift up ก็คือดอกนี้มันจะยกตัวเองขึ้น เมื่อสตาร์ทรถมันจะยกขึ้นมานะครับ มันจะมีดอกแหลมเล็กๆตรงนู้นนะครับ แล้วก็มีดอกแหลมตรงนี้สองตัวนะครับ พอเราดับรถมันก็จะดับลงไป มีไฟ ambient light ด้วยนะครับ แล้วก็ชุดติดตั้งที่สวยหรูแบบนี้ครับ ไม่ต้องทำอะไรดัดแปลงนะ ถอดของเดิมออกแล้วประกบลงไปเลย เบ้าเดิมทุกอย่างโป๊ะ สวยงามเหมือนของแต่งรถที่ดีนะครับ แล้วก็ด้านขวาเนี่ยจะมีวูฟเฟอร์ขนาดเจ็ดคูณสิบ เรียกว่าเซตเนี้ยมาครบเลยนะครับ แต่ว่าคันนี้เราไม่ได้ติดตั้งแบบ standard ครับ เพราะว่าคุณดิวอยากได้เรื่องของคุณภาพเสียงที่ดีเยี่ยมก็คือวิทยุเดิมเนี่ยเราเปลี่ยนไม่ได้ แต่เราสามารถสร้าง character ใหม่ คุณภาพใหม่กำลังขับใหม่ด้วย ดี เอส พี Amp ของ Alpine อาร์ แปดสิบ ซ่อนทางด้านหน้านะครับ พอส่งมาปุ๊บนะครับ เราก็เลยขับลำโพงแยกข้างบนเนี่ยหนึ่ง channel สอง channel สาม channel สี่ channel แล้วเราก็จะมา adjust ใหม่นะครับ ทางด้านหลังเป็นลำโพง Alpine ดี พี สอง เข้าเบ้าเดิมอันนี้ดู standard นะครับ ทางด้านหลังก็คือจะมี ซับวูฟเฟอร์ขนาด สิบ นิ้วของ Audison นะครับ เป็นแบบตู้สำเร็จซ่อนทางด้านหลัง อันนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่าดอกตัวนี้เป็นดอก standard แต่เราไม่ต้องตีตู้ ไม่ต้องเสียเวลา มาสำเร็จมี amp ตัววาง และปิดแผงทุกอย่างดูเหมือนเดิม แต่ได้ character เนื้อเบสแบบ sub สิบ นิ้วแบบ standard ที่ไม่ใช่แบบเอา sub หลุมมาวาง ซึ่งผมว่ามันไม่ค่อย work กับรถสไตล์นี้ อันนี้เหมาะมากกว่านะครับ เครื่องเสียงดีแล้ว แต่ถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยนรถคันนี้ให้มีความเงียบมากขึ้น ลดเสียงจากภายนอก ความไพเราะของดนตรีก็จะโดนรบกวนจากการขับขี่ต้องไหมครับ คันนี้ก็เลยแดมพื้นนะครับ และประตูเกรด high-end ของ เอส ที พี ที่เป็นรุ่น Black Gold ครับ ก็คือทั้งพื้ นเนี่ยจากหน้าไปหลังเนี่ยหมดเลยครับ ประตูนะครับทำสองชั้นเลย ชั้นนอกชั้นในนะครับ คู่หน้าคู่หลังนะครับ มีแผงแถว สาม ด้วย และเสริมพิเศษครับ ด้วยแผ่นของ เอส ที พี รุ่นลาวาที่เป็นแบบแซนด์วิช อันนี้ครับทำหน้าที่ในการลดเสียงบริเวณซุ้มล้อแบบพิเศษเลยนะครับ ก็คือทับลงไปด้านหน้าด้านหลัง ลดการรบกวน เพราะฉะนั้นเสียงจากภายนอกเข้ามาจะเบาบาง เรียกว่าเปลี่ยนบรรยากาศของการขับขี่คันนี้ให้เงียบสงบและฟังเพลงได้อย่างไพเราะครับ เดี๋ยวผมพามาชมนะครับว่าตัว ดี เอส พี Amp ทำอะไรได้บ้างก็คือตัวนี้เราเอาเข้านะครับ อาร์ แปดสิบ แปด นะครับอ่าเราเอาสัญญาณเข้ามาแล้วเรากำหนดให้คู่หน้าเนี่ยทำงานผ่านแอมป์สี่ช่องสัญญาณด้านหลัง สอง แล้วก็ซับวูฟเฟอร์นะครับ เรามีการทำ อี คิว เรียบร้อยแล้วเนี่ยครับแยกคู่หน้าคู่หลังอ่าแรกนี่ แหลมบนนะวูฟเฟอร์ คู่หลัง และก็อันนี้คู่หลังครับ แล้วก็ซับวูฟเฟอร์ทำไว้พร้อมและมีตัว controller sub บริเวณนี้นะครับ ง่ายๆ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ฟังว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ บันทึกจากไมค์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองเปิดให้ฟังครับจาก Wireless CarPlay ปกติเลย เอาดีเลย ถอยหน่อยประมาณนี้ ผมปิด sub ก่อนนะครับ เปิด sub ครับ
Lost on the freeway. This must be L A. Tired and lonely, with no real place to stay. Is this the future? And where I'm gonna be? Last night it hit me when I had this crazy dream. I'm waking up in your house on a San Francisco street. We tune out all the nasty weather, and it's something funny, you and me.
หมดขั้นตอนของผมแล้วครับ เดี๋ยวผมส่งต่อไปที่ car loft เลยครับ ก็จะไปขัดเคลือบดูแลความสะอาดสวยงามให้ปิ้ง แล้วก็ขึ้นไปจอดรอบนโชว์รูมเพื่อเตรียมรับมอบส่งมอบให้กับคุณดิวครับ ถ้าเกิดใครอยากจะออก Alphard หรือ Vellfire ที่อยากได้ solution แบบ ไม่ต้องออกไปทำอะไรที่นะครับ ที่เนี่ยครับเราสามารถจบครบนะครับ ซื้อรถที่ Car Loft แต่งชุดเครื่องเสียงแบบชุดใหญ่แดมทั้งคันจบในวันฤกษ์ดีของคุณได้หรือถ้าเกิดคุณอยากจะแต่งรถนะครับ ตรงนี้ก็มี Ascent Auto Part นะครับ สามารถมีชุดแต่งของตกแต่งต่างๆ เรียกว่าสามารถจบครบ ฉะนั้นวันฤกษ์ดีของคุณ รถของคุณจะสมบูรณ์ perfect และพร้อมไปเที่ยวทันที โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาไปจอดทำที่ไหนต่อนะครับ ถ้าอยากได้คอนเซปต์นี้ต้องมาหาเราเท่านั้นครับ Car Loft Ascent และ Humming Car Studio ที่ถนนศรีนครินทร์ครับ ใกล้ๆห้างซีคอนสแควร์ห่างเพียงแค่ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นครับผม